สวัสดีครับผมวันนี้อ่าเราจะมาต่อที่ Groove Technique นะ นี้เราจะเอา Hand Sticking Control ที่เราสอนไปตอนแรกเนี่ยมา ดัดแปลงดัดแปลงนะมาเปลี่ยนให้มันเป็น Groove นะ เราเลยยึดตามจากโน้ต Hand Sticking เลยนะครับผม เราจะขึ้นโน้ตให้ตรงนี้นะครับผม Groove ปึ๊บ อ่าทีนี้ มาเป็น อย่างแรกนะครับผมนะข้อแรกเนี่ยเราก็จะเป็นเดี๋ยวตีให้ดูก่อนหนึ่งครั้งนะผมเป็น one two three four เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กระตุกกระตุกกระตุก one two three four อ่า มีมีความเท่ความเท่ one two three four อ่ะ เราจะไปทีละจังหวะเหมือนเดิมเลยจังหวะแรกนะผมก็จะเป็น one e and a อ่าอีกครั้งนะครับ one e and a อ่า จังหวะที่สองเนี่ย ต่อมาเลยจังหวะที่สองจะเป็น two e and a อีกครั้งนะครับ two e and a อ่า จังหวะต่อมาจังหวะที่สองจะเป็น three and นะอีกครั้งนะผม three and อ่า จังหวะที่สี่ต่อมาก็จะเป็น four e and a อีกครั้งนะครับ four e and a อ่า ทีนี้พอมาตีรวมกันเนี่ยครั้งหนึ่งผมจะตีให้ดูกัน แล้วตีต่อกันสักสองสองห้องสองห้องนะจะเป็น one two three four กระตุกกระตุกกระตุกเอาใหม่เอาใหม่แล้ว one two three four อ่าก็จะได้เป็นประมาณนี้ ต่อมาข้อที่สองเลยเราไปอย่างรวดเร็วนะผมนะข้อที่สองเนี่ย ก็จะเป็น ผมตีดูหนึ่งรอบเหมือนเดิมนะผมข้อสองจะเป็น one two three four อ่า มีความเท่มีความเท่ครั้งนึงครับผม one two three five เอาใหม่ใหม่ one two three four อ่า เราจะไปกันทีละจังหวะเลยนะผม จังหวะแรกเนี่ยก็จะเป็น one e and a อีกครั้งนะครับ one e and a อ่า จังหวะต่อมานะผม จังหวะที่สองก็จะเป็น two e and a ใช้มือผิด อ่ะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เห็นกัน ว่า เออ <laughs> two e and a อ่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ two e and a นะ ทันไหมทันกันไหมทันไหมวันนี้ไปรวดเร็วเลยนะ จังหวะที่สามต่อมาก็จะเป็น three e and a อ่า เป็น hi-hat ลงเป็น hi-hat นะครับผม เป็น three e and a อ่า ทันกันไหม จังหวะที่สี่สุดท้ายต่อมาเนี่ย ก็จะเป็น four e and a อ่า อีกครั้งนะครับ four four e and อ่ะ เรามาตีรวมกันให้ดูนะเหมือนเดิมสองรอบสองรอบนะครับผม one two three four อ่า เป็น groove เท่ๆนะใส่เพลงเฟี้ยวเลย ต่อมานะผมเป็นข้อที่สามนะ ก็ถามผมตีให้ดูเหมือนเดิมหนึ่งครั้งนะผม ข้อที่สามก็จะเป็น one two three four อ่ะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้มีกระตุกกระตุกไปบ้างผมเห็นน้องแล้วตกใจไป one two three four อ่า อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตีให้ดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้มันเท่ชอบชอบชอบ one two three four อ่า โดยห้องแรกนะผมก็จะเป็น ห้องแรกจะเป็น ประมาณนี้นะผมเป็น one e and a นะจังหวะห้องแรก ห้องแรกของข้อที่สามนะ ก็จะเป็น one e and a อ่าเหยียบกระเดื่องตามด้วยนะครับ เหยียบกระเดื่องพร้อมกับจังหวะแรก one e and a นะ ต่อมานะผมจังหวะที่สองก็จะเป็น เดี๋ยวนะ one e and a อ่ะพอทำเป็น two e and a อ่ะ two e and a อ่าทายกันไหมทายกันไหมทายกันไหม จังหวะที่สามต่อมาผมก็จะเป็น three e and a ครั้งหนึ่งนะครับ three e and a อ่า จังหวะจังหวะที่สี่สุดท้ายนะผมก็จะเป็น four e and a อ่าต้องดึงมือออกมาให้ฐานหน้าผมเป็น four e and a อ่าพอตีรวมกันเนี่ยนะผมตีรวมกันดูสองรอบก็จะเป็น one two three four เอาใหม่เอาใหม่ one two three four อ่าเป็นประมาณนี้ ต่อมาเลยข้อที่สี่ของเราข้อที่สี่เนี่ยก็จะเป็น เป็น ตีดูหนึ่งรอบนะผมว่า two three four ครั้งหนึ่งนะครับ one two three four อ่า เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม ไปทีละจังหวะเลยนะครับจังหวะจังหวะที่หนึ่งโอ้โหพูดลิ้นพันหมดจังหวะที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น one e and a อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ one e and a อ่าทันไหมทันไหม ส่วนที่สองต่อมานะก็จะเป็น two e and a นะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้มือผิด two e and a อ่าเดี๋ยวพอสองพอสองห้องแรกลงก็จะเป็น อ่าเป็นประมาณนี้นะจังหวะที่สามต่อมาเนี่ยอันนี้อันนี้ง่ายก็จะเป็น three e and a อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ three e and a อ่า จังหวะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นมันจะไม่มีอะไรยุ่งยากจะเป็น four four e and a ทันไหมครับ เป็น four e and a อ่า ทีนี้พอมารวมกันเนี่ยผมตีรวมกันสองรอบเหมือนเดิมนะตีให้ดู one two three four อ่าอันนี้เท่นะอันนี้เท่ลองตีไว้เท่นะ ต่อมานะผมเป็น groove ข้อที่ห้าของเรานะ โดยจังหวะแรกจังหวะแรกนะก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะ ตีจังหวะแรกให้ดูนะครับเดี๋ยวเอ้ยจะตีให้ดูอ่ะหนึ่งห้องนะ ทั้งหมดเลยนะครับผมว่า two three four อ่า เริ่มเริ่มยากนะ ว่า two three four อ่า นะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองทีละห้องทีละทีละจังหวะนะ จังหวะที่หนึ่งนะผมก็จะเป็น one e and a อ่านี่เป็น double หมดเลยนะ พอเล่นจริงๆมันจะกลายเป็น thirty-two note แล้วมันจะไวมันต้องต้องซ้อมกันบ้างนะครับผมนะเป็น one one e one e and a อ่าทันไหมครับ one e and a นะ ต่อมานะผมจังหวะที่สองก็จะเป็น two e เดี๋ยวนะ อ่าเป็น two e and อันนี้ลงมา snare ด้วยนะเป็น two e and อีกครั้งหนึ่งนะครับ two e and อ่า จังหวะที่สามต่อมานะครับผม ก็จะเป็น three e เออ three e and a นะครั้งหนึ่งนะครับ three e and a อ่า จังหวะที่สี่จังหวะสุดท้ายก็จะเป็น เป็น เอ่อ four e and a อ่ะครั้งหนึ่งนะครับ four e and a อ่าทันกันไหมทันกันไหม ผมจะลองตีทั้งหมดให้ดูเลยนะครับผมตีตีหนึ่งรอบนะอันนี้เพราะว่าจะสับมืองงเดี๋ยวเดี๋ยวลองตีจะติดกันสองรอบก็ได้อะ one two three four อ่าก็ได้เป็นประมาณนี้นะผม เท่เท่นะดูอ่าสำหรับ groove เราก็จบไปเป็นเท่านี้ เดี๋ยวเราไปต่อที่ fill fill นะครับผม fill อ่า let's go.